จากเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เชียงรายนะครับ เราได้เห็นการเข้าไปช่วยผู้ที่ประสบภัยนะครับ ติดอยู่ในบ้านเรือน โดยหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่มีการนำไปใช้ มียานพาหนะไปใช้ครั้งนี้ก็คือเฮลิคอปเตอร์ Kamov เค เอ สามสิบสอง ซึ่งอยู่ในความดูแลของกรมป้องกันสาธารณภัย ลำสีส้มๆลำใหญ่นะครับ บางทีก็ได้รับการขนานนามว่า ปลาปากกระเป้านะครับ ซึ่งเป็นฉายาอันหนึ่งของเครื่องบินลำนี้ ซึ่ง เค เอ สามสิบสอง เนี่ยนะครับ ถือว่าได้ปฏิบัติภารกิจในประเทศไทยหลากหลายนะครับ ในเรื่องของงานบรรเทาสาธารณภัย ทั้งในเรื่องของการดับไฟป่า ในเรื่องของการดับไฟที่ไฟไหม้นะครับ สารเคมี บริเวณโรงงานหมิงตี้ที่ถนนกิ่งแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ได้มีบทบาทในการดับไฟป่า วันนี้จึงจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Kamov หรือว่า เค เอ สามสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับที่มีการพัฒนาการมาอย่างยาวนานของรัสเซียนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ มีการผลิตจากบริษัทที่ชื่อว่า เจ เอส ซี Kamov นะครับ ซึ่งมีอายุยาวนานกว่า แปดสิบ ปี เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับ Kamov เค เอ สามสิบสอง ได้พัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยพัฒนามาจากเฮลิคอปเตอร์รุ่น เค เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเคยเข้าประจำการในกองทัพเรือของสหภาพโซเวียต ซึ่งภารกิจหลักของ เค เอ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต้นแบบของ เค เอ สามสิบสอง ลำนี้ก็คือเรื่องของการ ป้องกันแล้วก็ต่อต้านการโจมตีของเรือดำน้ำนะครับ หลังจากนั้นนั้นรัสเซียนะครับได้มีการให้บริษัทเอกชนนั้นพัฒนา เครื่องบินรุ่นนี้นะครับ พัฒนาขีดความสามารถให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ โดยสำหรับรุ่น เค เอ สามสิบสอง นั้นเป็นรุ่นที่มีการพัฒนาในหลายส่วน เพื่อให้รองรับกับการปฏิบัติภารกิจสำหรับพลเรือนนะครับ จึงถูกถูกนำมาใช้ในเป็นเฮลิคอปเตอร์สำหรับเรื่องของการกู้ภัย โดยการออกแบบเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับ มีจุดเด่นอยู่ในใบพัดที่เรียกว่า Coaxial Rotor นะครับ ที่มีลักษณะเป็นใบพัดสองชั้นหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม การออกแบบลักษณะนี้นะครับ ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีใบพัดขนาดเล็กที่หางหรือใบพัดท้าย ซึ่งก็สามารถทำให้มีความคล่องตัวนะครับ ในการที่จะเคลื่อนที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภัยพิบัติได้ สำหรับประสิทธิภาพของเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง นะครับ ถือว่ามีกำลังนะครับถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า บินด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นอต หรือ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการเดินทางสูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ไมล์ทะเล หรือราว เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร สามารถทำเพดานบินสูงสุดได้ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้า ฟุต สำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับก็จะเป็น Kamov ขนาด สอง เครื่องนะครับได้รับการติดตั้งอยู่คู่กันนะครับบริเวณห้องโดยสารหลักและขับเคลื่อนโรเตอร์ไปข้างหน้า ขณะที่น้ำหนักเฮลิคอปเตอร์นั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม สามารถบรรทุกได้สูงสุด สามพันสามร้อย กิโลกรัม ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เจ็ดร้อย แกลลอน และสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ สิบสาม ที่นั่ง สาเหตุที่เครื่องบินนี้นะครับสามารถ
This versatile twin-engine helicopter quickly established itself as a symbol of excellence in aerial firefighting.
ใช้ในการดับไฟ ป่าได้นะครับเนื่องจากว่ามีถังบรรจุน้ำภายในกว่า สามพัน ลิตร
Decades later,
เวลา บินนะครับ
its legacy continues
สามารถที่จะไปสูบ น้ำจากแหล่งน้ำ
as it stands tall,
ได้ ภายในเวลา
ready to brave the flames.
หนึ่งนาที และสามารถใช้กระเช้าตักน้ำหรือว่า
The Kamov K A thirty-two's firefighting prowess lies in its robust design and unmatched capabilities.
bucket นะครับ ที่มีรอกไฟฟ้าติดตัวเครื่องเพื่อใช้ในการโรยตัวจากอากาศยานลงมา หรือว่าโรยตัวเอาสิ่งของลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วในการปฏิบัติงานในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย นอกจากนี้นะครับยังมีปืนสำหรับฉีดน้ำอยู่ด้านตัวเครื่องเพื่อให้ใช้ในการดับเพลิงในพื้นที่สูงได้ด้วยนะครับ ซึ่งการดับเพลิงในพื้นที่สูง แล้วก็นำสารเคมีไปดับเพลิงนั้นเราก็ได้เห็นแล้วนะครับใน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับใช้กันอยู่ในหลายประเทศนะครับ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อินโดนีเซีย โปรตุเกส และก็สวิตเซอร์แลนด์ ปัจจุบันนะครับ เค เอ สามสิบสอง นั้นมีประจำการอยู่ที่ประเทศไทย สี่ ลำนะครับ อยู่ที่กองพันซ่อมเครื่องบินทหารบก จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็อยู่ที่ระหว่างที่จะจัดหาเพิ่มอีก สอง ลำให้ครบ หก ลำ ส่วนนักบินเรามีนักบินถึง เจ็ด คนนะครับ สังกัดส่วนบริหารอากาศยาน โดยหนึ่งในนักบินนั้นเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์หญิงคนแรกของไทยนะครับ ซึ่งเคยบินกับภาคเอกชนมาก่อน ก่อนที่จะมาอยู่กับปภ.นะครับ ขับเครื่องบินกู้ภัย